ครับแกรนด์แปซิฟิก ห้องแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ มาเข้ามาเข้ามาครับ ห้องใหญ่แท้ ใหญ่เกินคาด มาลากกระเป๋าเข้ามาครับ เกินคาด ราคาเท่านี้ถือว่าโอเค ราคาเท่าไหร่ให้ทาย ตะกี้ไปพักมา แพงกว่านี้เยอะ เดี๋ยวนะครู่นะครับ มุกไล่เปิดไฟหน่อยนะ อือหือ แม่เจ้า พันเก้าร้อย อโกด้าห้องริมสุด ตอนแรกนึกว่าขี้เหร่ ไม่สวย แต่นี้ เออ ทั้งสวยทั้งใหญ่ ใหญ่มาก ดูเหมือนเล็กแต่ห้องใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่จน เราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ อยู่ไกลทางหนีไฟ ยังไม่ได้เสียบอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองเสียบดูก่อนนะครับ อันนี้ อ่า ห้องแต่งหน้าแต่งตา มีไดร์เป่าผม มีเช็ดชู่ ที่อาบน้ำแบบแยกโซนนะครับ อืม shower แชมพู อ่างอาบน้ำใหญ่มาก ดูจากที่อื่นรีวิว ไม่ใหญ่นะ แต่เนี้ย ใหญ่ใหญ่เกิน อะไรอะไรคะ ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่เกินคาด อื้อหือ อาบน้ำแก้ผ้าโชว์ว่างั้น อาบน้ำแก้ผ้าโชว์ได้นะเนี่ย โอ้โห มีเตียงอย่างนี้ด้วย เหลือเฟือ สวยจริงๆ แต่อย่าเปิดลงไปนะเด็กนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่า อ่ะ มันติดเตียง เตียงติดเลยทีเดียว เกินความคาดหมาย ไม่น่าเชื่อ พันเก้านะครับ พันเก้านี่รวมแวตรวมค่า service charge แล้ว ระวังตก ระวังตก นี่ยังไม่จัดของ นี่มาคืนเดียวนะครับ ที่จะนอนที่ละคืนน่ะ ดูวิว โอ้โห เหนือคำบรรยาย อืม อะไรใจใจ อืม ดูตู้เย็นหน่อยนะครับ อ่า มีน้ำนะ น้ำฟรี เดี๋ยวต้องเปิดอย่างระวังหน่อย เพราะว่าเห็นคนอื่นเปิดแล้วเบียร์อะไรหล่น เพราะไม่มีเบียร์อะไรให้เราเสียตังค์ใช่ไหม <laughs> เอาน้ำแช่ เขามาเปิดประตูให้เรียบร้อย นี่นะครับ อืม มีเก๊ะให้ มีที่นั่ง แต่ชอบคือห้องเขาใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่เกิน เกินความคาดหมาย ใหญ่จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย ราคานี้เหรอ ยังไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะครับ อันนี้กะให้ลูกมาเล่นน้ำจ่อมแจ่มจ่อมแจ่ม คลาสสิก วิวดีจนไม่อยากไปเล่นไหน ใหญ่จัง ราคานี้เหรอ ใช่เหรอ นี่นะครับ เซฟ มีเซฟ มีลิ้นชักให้ มีถุงไว้ให้ใส่ มีค่าใช้จ่าย จิปาถะให้ดูราคา มีรองเท้า มีผ้าคลุม มีหมอนเสริม แต่เชิญกดเอาเองนะครับ Welcome drink
สาม สี่ ห้า
วิวสวยมาก นี่ทะเลชะอำนะเนี่ย เออฟ้าเชียวแค่ตรงนี้มันแบบ มันจะขุ่นเพราะว่า อ่าคลื่นมันซัดแค่นั้นเอง
สวยแบบ ทำราคานี้วิว
คลาสสิก เฮ้
ห้องมันสี่ห้าพันเลย
เออ เดี๋ยวไป ไปที่ห้องแพงกว่าเยอะ ไม่ไม่น่าเข้าฮาเลย เอา เอาอะไรอะค่ะ ขอบคุณค่ะ